ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณ
ครัวคุณต๋อยมาแล้วจ้า
มากมากครับท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านมีลูกมีหลานบ้างป่ะครับแล้วเวลาพูดอะไรด้วยมันฟังไหม บางทีเวลาพูดอะไรมันเถียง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 อ่ะท่านผู้ชมมีบ้างหรือเปล่าคุณที่บ้านมีลูกมีหลานบ้างไหม
ไม่ครับ
มีมันเถียงไหม
ไม่เคยเถียงครับ
อ๋อมันไม่เหมือนแกเหรอ เนี่ยพูดอะไรสอนอะไรก่อนเข้ารายการมันเถียงทุกเรื่อง บอกอะไรมันก็เถียงเถียงเถียงพอเสร็จเราบอกเราไม่เป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันพูดว่าไงรู้ไหม
พูดว่าไงครับ
ว่า
ผมไม่ใช่อานี่ เรื่องของอาบอกว่าเรื่องของอา อะไรอ่ะ
โก๊ะตี๋ไง
ทะเลาะกันประจำครับเนี่ยเมื่อก่อนอยู่4คนจำได้ไหม
อ่า
ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเหลือ3คนแล้วเนี่ยเฮ้ยคิดถึงนะเดี๋ยววันหลังเชิญมาเป็นนี่ดีแ
ครับ
มา
ข
เชิญ
กรับเชิญ เอาป่ะ
มาเป็นบางวัน เขาถ้าเขาไม่อยากมาก็เดี๋ยวหนูเผาบ้านทิ้งเลย
ไอ้เผาบ้าน
อ๋อไปเผาบ้านเขาเหรอ
บ้านเขานี่แหละฮะ
อ๋อ
ไม่มาจะมีเรื่องมันก็คิดถึงนะคนเราทำงานร่วมกันท่านก็ต้องคิดถึงนะคนเรานะผมไม่ได้ไปบังคับท่านนะเดี๋ยวจะไม่หมายว่าท่านก็ต้องคิดถึงนะคนที่เวลาท่านอยู่ด้วยใกล้ๆนานๆแล้วบางทีคนที่อยู่ใกล้ด้วยกันที่สุดก็จะรู้ว่าใครเป็นใครก็จะมีความรู้ว่าจิตใจเป็นยังไง
ใช่ ระหว่างอาพูดไปหนูจะมีซาว อาพูดไปครับขอความคิดถึง
มันก็จิตใจเป็นยังไง
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน
คนเราก็คิดถึง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา
มันมีลิขสิทธิ์ไหม
มี
มีครับ
มี
อาจ่ายแล้วกูแล้ว
ได้ไง
อาจ่ายกูแล้ว
ได้แหละเห็นไหมผมพูดอะไรเป็นอย่างนี้ตลอดเลยจดหมาย
จดหมายมา สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ผมมีลูกสาวคนเดียว
เดี๋ยวก่อนเขาหวัดดีกันเร็วๆไปเลย
มันดีเลยอันนี้มันดีเลยอันนี้
โผล่หน้ามาดิ
เอาใหม่
สวัสดีครับ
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 นั่นไงเห็นไหม
มันเป็นแอคโคอ่ะ
ไม่ใช่มันเซอร์มันเซอร์มันเซอร์
แอคโค สวัสดีครับผมมีลูกสาว
โอ้เดี๋ยว ขอโทษนิดเดียว
ครับ
พูดอย่างนี้กันท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมก็นึกว่าเฮ้ยว่าแต่อ๋ออะไรมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอะไร
ไม่ใช่ไหม
ไม่ต้องห่วงเลยนะครับมัน
ไม่จริง
เรื่องจริง
เป็นเรื่องจริงครับมันเป็นเรื่องจริง
ว้ายตายแล้ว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 
มันเป็นเรื่องจริงครับ
หยอกหยอกหยอก
หยอกกันนะครับอ่ะ
สวัสดีครับคุณหยอก
ไม่ใช่
สวัสดีครับผมมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งว่าชื่อน้องมะนาวครับ
ครับ
ครับ
ปีนี้น้องมะนาวก็30แล้ว
อ๋อ
แต่ก็ยังไม่ได้ออกเรือนเป็นแบบมีคู่ผัวตัวเมีย
ฮะ
ครับผม
ก็คือก็ห่วงแหละนะฮะแต่เช้าเนี้ยมะนาวอาเจียนหนักมาก
เฮ้ย
สงสัยจะแพ้อาหาร
แพ้อาหารหรือแพ้ท้อง
ไม่รู้เหมือนกันผมว่าแพ้
เฮ้ย
เขายังไม่ได้ออกเรือน
อาหารเพราะว่าเขายังไม่มีแฟนไง ผมก็รีบไปซื้อยาให้แก ผมก็ตะโกนมะนาวพอซื้อยากลับมามะนาว อยู่ไหนลูกพอซื้อยามาแล้ว ก็เงียบ
เฮ้ย
มะนาว หลับหรือเปล่าลูก
เฮ้ย
ผมรีบไปที่ห้องแกเลยทันใดนั้นเองมีชายหนุ่มเปิดประตูพลั่วออกมาจากห้อง
เวรแล้ว
เฮ้ย
มีผู้ชายเปิดประตูออกมาจากห้องลูกสาวผม
สวนออกมาเลย
ผมบอกเอ้ยแกเป็นใครเนี่ย เข้าไปทำอะไรในห้องลูกสาวห้องนอนลูกสาวฉัน
นี่ขนาดโมโหจนพูดไม่ชัดอ่ะ
เออ ใช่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 
โมโหไง เข้าไปทำอะไร ชายหนุ่มนะ คือผมกระชากคอเสื้อมาเลย ฉันถามว่าแกเป็นใครมาทำอะไร
โอ้ โมโหนะโมโหอ่ะ
ชายหนุ่มบอกอ๋อผมเป็นช่างแอร์ครับผมมาซ่อมแอร์ครับ
เอาเวละ
ผมตวาดใส่ผู้ชายคนนั้นเลย
ว่า
บ้านกูไม่มีแอร์
น่า
อ๋อ
สวยแล้ว
ก็น่าจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้อ้วกนะฮะ
อ้วกแล้วเหรอครับมีอ้วกแล้วนะครับแล้วบางคนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกก็ไม่มีอะไรเลยจะท้องได้ไงปะโทคนไม่ได้ออกไปไหนเลยอยู่บ้านยังเป็นโควิดได้เลย
<laughs>
เออใช่ใช่ใช่
ใช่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 
<laughs> ปะโท ใช่ไหม
จริงๆนะมันมามัน
มันมาไม่ได้มันเราไม่ระวังไม่ได้
ไม่ได้
แต่ที่แน่ๆเลยถ้าเกิดว่าเราจะไปไหนทั้งทีเนี่ยเมื่อมันเขาเรียกอะไรฟ้าใสฟ้าเปิดฟ้าสว่างแล้ว
ครับ
เราก็ไปกันดิเราก็ต้องเที่ยวต้องเที่ยวป่ะล่ะ
เมื่อพร้อมอะ เที่ยวโอ้โห
เคยถามจริงถ้ามุดเที่ยวนี่ชอบเที่ยวที่ไหน
ผมไปญี่ปุ่นก่อนเลย
ญี่ปุ่นนะคุณอะ
ก็ญี่ปุ่นอะไร
ญี่ปุ่น
ผมไปญี่ปุ่นก่อนเลยผมอยากไป
เฮ้ย บ้าที่สุดเลยเจอไอ้สองคนนี้อีกแล้ว
<laughs> อาก็จะไปญี่ปุ่น
แต่ที่สำคัญที่สุดถ้าอยู่เมืองไทยแล้วก็ถ้าไปสมุทรสงคราม
ครับ
ครับ
แล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่า
ถือว่าผิด
ถือว่าผิด
ผิดร้านครัวครูหมูครับร้านอยู่ใกล้กับโรงเรียนดรุณานุกูลนะครับในซอยยาโกเบน1ริมแม่น้ำแม่กลองครับหรือคุณจะปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยครับร้านนี้นะครับเปิดมากว่า 20 ปีแล้วครับเริ่มจากครูหมูและครูปุ้ยเนี่ย ทั้งสองท่านเนี่ยเป็นคุณครูนะครับก็รู้จักคนเยอะเลยครับตกเย็นเนี่ยก็จะชวนทั้งลูกศิษย์ชวนทั้งครูอาจารย์แวะมากินข้าวเย็นด้วยกัน กินกันแบบนี้เป็นประจำครับเพราะทุกคนเนี่ยติดใจในฝีมือการทำกับข้าวของครูหมูจึงยุให้ทั้งสองคนเนี่ยเปิดร้านเลยครับจากที่เริ่มเปิดเนี่ยมีแค่2โต๊ะนะครับแต่ในปัจจุบันนี้ครับขยายไปกว่า20โต๊ะแล้วครับ ร้านนี้นะครับมีของเด็ดๆเยอะทั้งกุ้งทอดกระเทียมแกงส้มปลากระพงหน่อไม้ดอง เนื้อปูผัดผงกะหรี่แต่ถ้ามาร้านนี้นะครับไม่กินปลาหมึกผัดกะปิเนี่ยถือว่าผิดเคล็ดลับนะครับ ใช้วัตถุดิบสดๆใหม่ๆในท้องถิ่นเลยปลาหมึกเนี่ยต้องหั่นวงใหญ่ๆจะได้เนื้อสัมผัสที่นุ่มหนึบหวานหอมกะปินี่นะครับต้องเป็นเกรดพรีเมียมอย่างดีเลยจะหอมสู้ไฟมาก ต้องคุมไฟให้ดีนะครับจะได้กลิ่นรสที่กลมกล่อมละมุนลิ้นไม่เหมือนใครเลยครับร้านครัวครูหมูนะครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย5 โมงเย็นจนถึง2 ทุ่มส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับเปิด 10 โมงครึ่งจนถึง2 ทุ่มวันนี้อยู่ในรายการเลยครับ
นี่เลยนะครับบอกเลยที่ชอบมากเลยชอบว่าต้องใช้กะปิดีๆเพราะว่ามันจะหอมสู้ไฟ
ใช่หอมสู้
หอมสู้ไฟ
คำนี้ใช่คำนี้ใช่จริงๆและเนี่ยอยู่ต่อหน้าผมแล้วตรงนี้นะฮะ
ไฟ ขออนุญาตครับ
ผมก็ต้องรู้แล้วมันจะสู้จริงหรือเปล่าครับผมได้เลยครับ
นะฮะ
อยากให้คุณรู้จริงๆว่า
เดี๋ยวผมจะย้ำให้อีกนิดนึงนะครับร้านครัวครูหมูนะครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเขาเปิดแค่3
นี่ครับ
ชั่วโมงนะครับขอบคุณครับช่วง5 โมงเย็นจนถึง2 ทุ่มนะครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ย 10 โมงครึ่งเลยครับจนถึง2 ทุ่มไปกินกันได้เลยครับโอ้โหสมุทรสงคราม
ทำไมคุณอือไหมถามจริงถามจริง อือเลยเหรอ เฮ้ย
วัตถุดิบก็ดีคุณผู้ชม
เหรอจริงวะ
โอ้โหดูสีปลาหมึก
นี่ขนาดส่งมานี่นะเนี่ย
อ่ะลองดูปลาหมึกดิ
นี่คือกินอยู่นี่
เนี่ยหนังมันอ่ะ
โอ้โห
เป็นไง
มันสด
มันสีอะไร
สีม่วง
ม่วง
สีม่วงมันโดนประตูดีบ
<laughs> ไม่ใช่ปลาหมึกไม่ได้โดนปลาทูหนีบ มันสด
พูดผิดพูดผิด
ปลาทูหนีบ
พูดผิดพูดผิดพูดใหม่ก็ได้นะพูดผิด
ปลาหมึกโดนปลาทูหนีบ
เขากลัวใครแย่งพืชไง
ใช่ใช่ระยะหลังเป็นอย่างเงี้ยสติไม่ดีบอกหลายหนแล้วว่าให้กินของดีๆครับ
ห้ามพลาดนะสมุทรสงครามนะ
ใช่อย่าพลาดเด็ดขาดพักตรงนี้สักครู่เพราะสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ หมูหวานกะทิครับ มันแตกต่างจริงๆ
หอมหวาน มัน และมีติดเค็มปลาแรมปลาแรม
โอ้โหอร่อยจริงๆท่านผู้ชม
รับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
มันต้องอย่างนี้
ครัวคุณต๋อย